กับสวัสดีท่านดรนีรนุชเนื่องวัง กลุ่มของดิฉันจะมา present แผนธุรกิจสินค้าโอท็อปของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้แก่ปลาตะเพียนสาน โดยมีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวปิติวรรณ โรจนพร สาขาการจัดการทั่วไป รหัสนักศึกษา หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เป็นผู้จัดทำเนื้อหาความเป็นมาของธุรกิจค่ะ และ สอง นางสาวพรพิไล กิมิบัตร สาขาการจัดการทั่วไป รหัสนักศึกษา หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ เป็นผู้จัดทำเนื้อหาการวิเคราะห์อุตสาหกรรม และ สาม นางสาวอมรรัตน์ อินจันทร์ สาขารัฐศาสตร์ รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เป็นผู้จัดทำเนื้อหาแผนการบริการจัดการค่ะ และ สี่ นายพิพัฒน์พล ภูลเพิ่ม สาขาการจัดการทั่วไป รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เป็นผู้จัดทำเนื้อหาแผนการฉุกเฉินค่ะ และ ห้า นางสาวขวัญเมืองคิดสนอง สาขาการจัดการทั่วไป รหัสนักศึกษา หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง ค่ะ ดิฉันจะมาแนะนำแผนธุรกิจสินค้า โอท็อป ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อย่างปลาตะเพียนสานนะคะ ว่าเป็นแผนธุรกิจอย่างไร เราจะมาเริ่มรู้จักประวัติความเป็นมาของปลาตะเพียนสานกันก่อนนะคะ ว่าประวัติความเป็นมาการสานปลาตะเพียนใบลาน ซึ่งเป็นอาชีพเก่าแก่ที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษกว่า หนึ่งร้อย ปีค่ะ ซึ่งปลาตะเพียนในในใบลานเป็นงานหัตถศิลป์ฝีมือของชาวมุสลิมในท้องถิ่น หมู่บ้านท่าวัดสุกีบ้านหัวแหลมค่ะ สมัยก่อนเชื่อกันว่าปลาตะเพียนเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ เพราะช่วงที่ปลาโตเต็มที่กินในกินได้อร่อยเป็นช่วงที่ข้าวตกร่วงพ่องเก็บเกี่ยว เรียกกันว่าข้าวใหม่ปลามันนั่นเอง เชื่อว่าชาวมุสลิมเขาก็มีอาชีพล่องเรือขายเครื่องเทศค่ะ อยู่ตามแม่น้ำเจ้าพระยา และเขาได้อาศัยอยู่ในเรือ ซึ่งเขาเป็นผู้ประดิษฐ์ปลาตะเพียนสานด้วยใบลานขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งแรงบันดาลใจของเขาได้อาศัยอยู่ในเรือ ซึ่งเขาเป็นผู้ประดิษฐ์ปลาตะเพียนสานด้วยใบลานขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งแรงบันดาลใจได้มาจากความผูกพันอยู่กับท้องน้ำ ซึ่งสิ่งแวดล้อมและรอบๆตัว และความคุ้นเคยกับรูปร่างหน้าตาของปลาตะเพียนเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งเขาเป็นผู้ประดิษฐ์ปลาตะเพียนสานใบลาน และมีความคุ้นเคยใบในในเกี่ยวกับการปลาตะเพียนสานเป็นอย่างดี โดยเขาได้ใช้วัสดุจากท้องถิ่นคือใบมะพร้าว ใบลาน ใบตาลเป็นต้นค่ะ โดยเป็นปลาตะเพียนที่เขาสานด้วยใบลาน ใบไม้แห้งๆ ก่อนนำที่ก่อนที่จะนำมาเพ้นสีหรือทาสีให้มีสีสันที่สวยงามค่ะ และส่วนใหญ่ในสมัยก่อนนั้นไม่การทำปลาตะเพียนสานอาจจะไม่สวยงามเหมือนสมัยนี้มากนักค่ะ เช่น ปัจจุบันนี้ปลาตะเพียนสานรุ่นแรกที่สานขึ้นเรียกว่าปลาโบราณ โดยจะทำเป็นตัวปลาขนาดเล็กๆ ขนาดถึง หนึ่งถึงสาม ตัวเท่านั้น ปลาตะเพียนใบลานมักทาด้วยสีเหลืองซีดๆในสมัยก่อน ที่ทำด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ พอมาในสมัยนี้เริ่มมีการรณรงค์มากขึ้นและมีการทำสีสันมากขึ้น โดยใช้น้ำมันวานิชและน้ำและนาและนำไปเสียบไม้สำหรับห้องแขวนและห้อยปลาตะเพียนใบลานในสมัยก่อนนี้ค่ะ แล้วยังมีความพิถีพิถันมากกว่าในสมัยโบราณณตอนนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อมาก็จะมาพูดเรื่องการวิเคราะห์อุตสาหกรรม และการวิเคราะห์ทางการตลาดนะคะ สินค้าโอท็อปปลาตะเพียนสานนะคะของไทยมีสินค้าเป็นสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของกลุ่มคนในชุมชนที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมที่มีพื้นที่แบบ มีลักษณะเฉพาะชัดเจนนะคะ จึงเป็นจุดแข็งจุดขายที่สำคัญ รวมไปถึงมีศักยภาพในการส่งออกสูง ภายใต้การผลิตดังของรัฐ ดังของรัฐบาล ผ่านมาตรการการส่งเสริมการลงทุนต่างๆนะคะ จนสามารถสร้างชื่อสร้างชื่อเสียงให้ ผู้ที่รู้จักของชาวต่างชาติ และสินค้ากลายเป็น ที่ต้องการของตลาดในต่างประเทศนะคะ ในส่วนของสินค้าโอท็อปของไทย เราเป็นแบรนด์ไทยและเป็นแบรนด์ของท้องถิ่น กลายเป็นที่ยอมรับในตลาดโลก และและหลากหลายผลิตภัณฑ์ หลายแบรนด์ มีชื่อเสียง จนได้รับความนิยมในกลุ่มของต่างประเทศนะคะ ในเรื่องของปลาตะเพียนสานเป็นฝีมือของ ของ คนไทยที่มีความคิดริเริ่มในการทำสินค้านี้ขึ้นมา เพื่อที่จะนำไปสู่สินค้า โอท็อป และนำไป สู่สินค้าในระดับประเทศได้ค่ะ ค่ะปลาตะเพียนสานนะคะปลาตะเพียนสานที่เน้นจับเราจะเน้นจับตลาดเป้าหมายนะคะ ซึ่งมีเพศชาย เพศหญิงในกลุ่มผู้หญิงวัยทำงาน กลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีลักษณะทั่วไปของของอ่าจะมีลักษณะทั่วไปของลูกค้าค่ะ ที่ส่วนใหญ่มักจะเป็นบุคคลทำงาน แล้วก็ ที่ต้องการประดับที่จะนำสินค้าปลาตะเพียนสานที่ที่นำที่ซื้อที่ลูกค้านำที่ลูกค้าไปซื้อและนำมามาแขวนหน้าบ้าน หรือเอาไปแขวนตามเปเด็กเล็กแดงนะคะที่ที่ส่วนใหญ่จะนำเอาเอานำมาประดับประดา หรือเป็น โชคลาภของอของของบ้านแต่ละแต่ละแต่ละบ้านที่จะนำปลาตะเพียนสานมาประดับประดอยในการ ในการตกแต่งบ้านก็ได้นะคะ ค่ะเราจะมาพูดถึงการคู่แข่งของคู่แข่งขันนะคะคู่แข่งขันหลักของคู่แข่งขันทางตรงตลาดก็ได้แก่ตลาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและคู่แข่งขันรองนะคะคือคู่แข่งขันทางอ้อมตลาดทั่วๆไปอย่างเช่นแผงลอยนะคะสินที่เขาจะนำสินค้ามาขายในตลาดทั่วไปตามตลาดนะคะมีแผงลอยมีตลาด ตามห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น ค่ะมาถึงการวิเคราะห์ปัจจัยของธุรกิจหรือ SWOT Analysis การวิเคราะห์ปัจจัยภายในนะคะจุดแข็งสินค้าเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสามารถสร้างความแตกต่างให้กับผู้บริโภคที่ไม่ต้องการใช้สินค้าเหมือนใครค่ะ ผลิตภัณฑ์มีความแข็งแรงเน้นความคงทนต่อการใช้งานค่ะผลิตภัณฑ์มีความประณีตเลือกใช้วัสดุอย่างดีมีคุณภาพดีค่ะมีระบบในการสั่งซื้อที่เข้าใจได้ง่ายค่ะสะดวกต่อการรวดเร็ว และมีความปลอดภัยสูงใช้ต้นทุนในการดำเนินการเป็นของตัวเองทั้งหมดค่ะลดต้นทุนในการผลิตที่เสียที่เสียเปล่าอันเนื่องมาจากสินค้าต้องถูกออกแบบที่มาให้โดยผู้บริโภคก่อนนะคะจุดอ่อนจุดอ่อนก็จะมีการมีจำนวนจำกัดในการผลิตแต่ละครั้งเนื่องจากเป็นสินค้าที่ทำตามออเดอร์ของลูกค้าค่ะสินค้าสามารถถูกลอกเลียนแบบได้ง่ายค่ะ ราคาราคาสินค้าสูงเมื่อมีสินค้าตามท้องตลาดมากนะคะในส่วนของโอกาสโอกาสในการขยายการตลาด จะเพิ่มมากขึ้นและมีระบบในการสั่งซื้อสินค้าทาง Facebook Lazada Shopee เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน อุปสรรคแม้ตลาดปลาตะเพียนจะมีการเติบโต อย่างต่อเนื่องแต่มีการออกแบบลวดลายอยู่เรื่อยๆค่ะจากในการส่งผลให้จะมีการส่งผลให้ผู้ประกอบการมีความเสี่ยงในการสต็อกสินค้ามากเกินไปนะคะภาวะเศรษฐกิจค่ะภาวะเศรษฐกิจในของไทยเรานะคะเกิดการชะลอตัวส่งผลให้คนไทยระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายมากขึ้นนะคะมีการใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะแล้วก็มีคู่แข่งขันเพิ่มมากขึ้นในคู่แข่งขันเลือกใช้วัสดุ ก็คือจะไม่ใช้วัสดุจากธรรมชาติค่ะก็จะไปใช้วัสดุจาก อลูมิเนียมแทน เป็นแก้วแทนนะคะ ใช้วัสดุให้ทันสมัยขึ้น จะไม่ใช้วัสดุจากธรรมชาตินะคะ ในการจัดส่งสินค้า การจัดส่งสินค้าก็จะคือจ้างบริษัทขนส่งค่ะ ในการ มาเป็นผู้ดำเนินการในการขนส่งสินค้า จึงทำให้เกิดปัญหาในการส่งสินค้าอาจจะมีการเกิดความชำรุดนะคะ แตกในการส่งสินค้าแล้วก็คือจะทำให้สินค้าล่าช้ามากขึ้นค่ะ
สาม
ค่ะ เรามาดูถึงกลยุทธ์ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายกันนะคะ แนวทางในการตลาดนะคะ เราจะมีการพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่าย เพื่อที่จะให้สินค้าและข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าไปถึงกลุ่มลูกค้าโดยใช้ช่องทางการจัดจำหน่ายสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ช่องทางนะคะ คือ หนึ่ง ช่องทางการจัดจำหน่ายทางตรง มีการจัดจำหน่ายทางหน้าร้านค่ะ และ สอง ช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านการแสดงสินค้า โดยแสดงผ่านงาน โอท็อป ประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะ และ สาม ช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าผ่านออนไลน์ โดยการฝากผ่าน เว็บ โอท็อป และเพจส่วนตัวต่างๆนะคะ กลยุทธ์ทางด้านการส่งเสริมทางการตลาด จะส่งฟรีในเขตพื้นที่บริเวณใกล้เคียงค่ะ ซื้อครบ สามร้อย บาทขึ้นไปนะคะ จะแถมปลาตะเพียนสานตัวละ ยี่สิบ บาทให้นะคะ ค่ะ เรามาพูดถึงแผนการเงินกันบ้างนะคะ ประมาณการรายได้จากการบริการ รายได้ต่อปีของธุรกิจอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ รายได้จะมีการเพิ่มปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ เรามาพูดถึงแผนฉุกเฉิน หรือแผนประเมินความเสี่ยงกันนะคะ แผนฉุกเฉิน ด้านการตลาด การรับรู้และตระหนักในสินค้าของกลุ่มเป้าหมาย เป็นไปตามที่ตั้งไว้นะคะ ทางร้านจึงต้องมีการวางแผนประเมินและติดตามผลอย่างต่อเนื่องทุกๆสามเดือน โดยวางแผนให้มีการสำรวจ ความคิดเห็นจากลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ทั้งจากแบบสอบถามและสัมภาษณ์ หากต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ทางบริษัทจะพิจารณาข้อมูลจากลูกค้า ส่วนใหญ่ว่ารับทราบข้อมูลสินค้ามาจากช่องทางใด และทำการประเมินการสื่อสารที่ใช้ช่องทางไหนที่สามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ มาถึงยอดขายที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ หากยอดขายไม่เป็นไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัทนะคะ จึงทำให้มีการกระแสเงินสดขาดสภาพคล่องตัวเงินทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอนะคะ ความเชื่อมั่นและขวัญกำลังใจของพนักงานเป็นต้นนะคะ มาส่วนมาดูเรื่องแผนฉุกเฉินด้านการเงินนะคะ แผนฉุกเฉินด้านการเงินก็จะมี หนึ่ง การขาดสภาพคล่องในการดำเนินงาน หากเกิดเหตุการณ์ที่บริษัทขาดขาดความสภาพคล่องตัวในการดำเนินงานจะส่งผลต่อการอยู่รอดของธุรกิจ ซึ่งอาจจะเกิดจากสาเหตุง่ายๆนะคะ เช่นยอดขายไม่เป็นตามเป้าหมาย ต้นทุนสินค้าที่เพิ่มมากขึ้น การเติบโตของตลาดไม่เติบโตเท่าที่ประเมินไว้ ดังนั้นทางบริษัทจึงจะเป็นจำเป็นต้องวางแผนเงินกู้ยืมระยะสั้นจากสถาบันการเงิน เพื่อที่จะนำมาใช้จ่ายในการดำเนินกิจการของบริษัทค่ะ มาดูในแผนของแผนในอนาคตกันบ้างนะคะ แผนในอนาคตก็จะมี หนึ่ง การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อความหลากหลายของสินค้า และ สอง การขยายช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือสินค้าตัวอย่างของ โอท็อป ปลาตะเพียนสานของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีหลากหลายสี สามารถนำไปแขวนตกแต่งภายในบ้าน ออฟฟิศ หรือแขวนตามเปลเด็กก็ได้นะคะ หากแขวนตามออฟฟิศก็จะเป็น แบบสินค้าตัวอย่างที่เป็นสีเงิน สีเงิน สีทองนะคะ ที่มีความเชื่อกันว่าไหลเงินทองไหลมาเทมา ถ้านำไปแขวนที่บ้าน ก็จะเชื่อกันว่าเกิดความอุดมสมบูรณ์นะคะ เงินทองไหลมาเทมา เป็นสินค้าตัวอย่างของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นำมานำเสนอท่านดร.นีรนุชเป็นรายงานกลุ่มของวิชา วิชา การจัดการเชิงกลยุทธ์ค่ะ